กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะ อัปเดตอาการน้องบอสพี่น้อง ตอนนี้กำลังลุกนั่งเล่น แต่ก็ยัง
มันฮ้อนเด้อ
อึเป็นน้ำอยู่พี่น้อง ยังอึ หัวเพิ่นมีแต่หวานไผ่เด้อพี่น้อง เอาหวานไผ่ทาให้คืนนี้เนาะ แต่ข้าวพ่อข้าวแม่เฮาเอาหวานไผ่มันมาทาได้เด็กน้อยบ่สบาย คิงก็ยังฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ลุกมาเล่นฮักกันลุกนี่แหละตะกี้มีแต่ไห้ป้าก็บ่ได้ฮักเพิ่นอึเพิ่นน่ะยังเป็นน้ำน้อยเนาะยังเป็นน้ำจุกๆพี่น้องสงสัยอันตามที่พี่น้องหรือ FC บอกนั่นแหละ
มันจั่ว
สงสัยลำไส้ติดเชื้อนั่นแหละจังเจ็บท้องเนาะบักละน้องบอสบอสเอ้ยเป็นไดลูกไข้แห้งบ่ฮะ
มาเด้อ แห้งบ่
เออ
แห้งบ่ เป็นท้องบ่ลูก ท้องบ่ เป็นไงท้อง ท้องก็อ่อนๆแหละ มันได้เบ่งมันได้
พี่น้องเอ้ยบัดอันสาวแพงย่างไปสิไปจ่ายยา
ให้มันอ้วกเกลี้ยง
โง่มาเห็นเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นปอดขึ้นว่าซะ2 เดือนพี่น้องเอ้ยแห้งก็เป็นตาอีตนค่ะเอ้ย
นะลูกตายอีตนเลย ลูก อย่ามาแห้งน้อยก็อีกบ่
แม่ใหญ่
อย่าลูก
เอ้ยเหงือกหัว
เฮ้ย เฮ้ย เริ่มงอแงอีกแล้ว
มาเรียกหุงข้าวจังเอามาป้อนเพิ่น
หุงข้าวแล้วยำซีนใส่ นะซีนหลอดใส่นะ บ่มีเนื้อบด
บางทีก็สิแม่นความป้าลุงหรือว่า FC แหละเนาะบางทีน้องบอสน่ะมักเก็บกินนั่นกินนี่ บางทีเราบัดบ่ได้ค่อยได้อันเบิ่งนะเราก็ย่างไปนั่นไปนี่
บ่ได้เพาะนะ อิหยังเนี่ยหยิบเข้าปากมัน
หยิบเข้าปากลางเทื่อโง่มากแงบๆอยู่ในปากเราจกออก เก็บออก
เริ่มมีอาการ
แน่ๆๆเริ่มอีกละ
เริ่มงอแงอีกแล้ว นอนแต่ในอก
บ่าเคยเฒ่านี่จนสิหักบ่าสาวแพงก็จนสิยกบ่ได้เลย แบก
นอนแต่ในเอิก อืม เดี๋ยวไปล้างก้นนะบ่
แค่หน่อยยังพาไปหลังกด
อืม จะได้อุ้มเหาะอุ้มหอบอีกแล้ว
เป็นน้ำจวกจวก
อืม
พอแกออกเราบ่จักเฮ้ยนะในมือเพิ่นนะ
เริ่ม ไหวแก
ฮะใครบ่ให้แกะ
นี่เดี๋ยว
เพิ่นนะ
อืม
แกะออกติล่ะ มองหมอแทงอัน เส้นเลือดพี่น้องแทงหักบ่เห็นดอก
มันงุดหงิดเลยนี่เริ่มดึงศพเลย
เริ่มงุนงิดอีกแล้ว
จะได้ไปเปลี่ยน แพมเพิร์สเบิ่งลูกเบิ่งไป
มันนอนจังแกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยสิแกให้ เวลาเจ้าอันแบกใส่บ่าแล้วค่อยสิคอยแก
เริ่มหงุดหงิดหำ
คนอันบ่มักให้พี่น้องคน ฮู้ คันบ่ฮู้ก็ซั่นสาวแพงสิปาไปหันไปนี่ได้เนาะ หามเอ้ย ไข่แห้งบ่ลูก โอ้ย
เอาไปไปไป ไป ไปล้างก้นก่อนไป กินชาวบ้านสิรำคาญนี่แหละมัน <laughs>
คันไห้นะไห้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยไห้จนหลับ
แปนเป็นแปน แปนแปนเป็นแปน
ไห้ก็บ่ได้ไห้ดังไห้พอดี
แปน
อื้ออยู่
แปนเป็นแปน ขับรถบ่หายเลย
เด็กน้อยเกิดก่อนเพิ่นเกิดนำหลังเพิ่นยังไห้ดังกว่าเพิ่น หักตอนแทงเข็มเอาเข็มแทงนะไห้ดังหน่อยเนาะ
อืม เจ็บสุดใจ อืม
คนป่วยเตรียมเตียง สบายดีอีกรอบนะพี่น้องเนาะสบายดียามตอนแรงนะบัดนี้ ออกมาหาซื้อกับข้าวมากินพี่น้อง ออกซื้อกับข้าวมากิน ซื้อกะหาซื้อกินแนวแห้งๆแล้วพี่น้องมันจังบ่เปื้อน มื้อเช้านี่ก็กินสิ้นหลอด มื้อแลงจักสิได้หยังมากิน ไงง่อง มาซื้อกับข้าวพี่น้องแต่ย่างสิไปซื้ออัน ที่พี่รับให้น้องบอสเลยเนาะ ยันเพิ่นตัน ดังแมลงตันดังหายใจผืดเอาไปทาให้เพิ่นหายใจหมอนเนาะ เห็นป้ายเขียวๆแม่นบ่ว่าป้ายยา ได้เลยพี่น้องไปซื้อ อัน ได้ที่พี่รับกับ คูเบบี คูเบบี มื้ออื่นเป็นวันศีลวันพระ เป็นขายมักเบง ซื้อข้าวต้มกับข้าวเหนียวกับจามเอ็นพี่น้อง บ่าวกัปตันกับอันแม่น้องลิงลิงก็สิขึ้นมาพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาฮอดตอนใดเนาะ พี่น้องแม่น้องลิงลิงบ่าวกัปตันนึกว่ามีสิมีแต่บ่าวกัปตันี
สบายด สบายดีพี่น้องสบายดี
บ่าวแพงก็มาพี่น้อง
สบายดีจ้า
<laughs>
เป็นแต่เตะ สบายดีจ้า
ซื้อข้าวต้มมาให้น้องบอสพี่น้องเพิ่นก็กินอยู่ได้
ไอ แม่น้องลิงเอาทุกอย่างไงไปเห็ดมากุ้งก็คั่วคั่วเสร็จก็ให้
เออโชคดี คิดว่า
ย่า บอกว่าอย่าเห็ดอย่าเห็ด
ใจบ่ดีนะไปเฮ็ดว่าแต่มีเสียงผิดหู
เพิ่นมาเป็นคนขี้ตกใจแน่
อืมตกใจ
อัน
บัดนี้คงสิใจดีอยู่ดอกว่านี่ได้กินข้าวแล้ว
เน้นๆในเด้อตอนมันนะ
คงสิหายไว
แน่แน่แน่
สั่งเอาในร้านเพิ่นต้มให้บ่เปื่อยพี่น้องเพิ่นต้มพอดีแบบว่ามันร้อนกับใส่น้ำต้มน้ำซุปซื่อๆนะ
อยู่ดอก อืม
ค่ะแม่นอย่ามันบ่ได้หมุนคือคล้ายๆโจ๊กนะเด้พี่น้อง
เอาหามาซักยา
ฮะซักยาบ่
ยาหมอจะเอิ่นหาแล้วเริ่มแม่เขาได้นึงเอาซักยาก่อน
อ่ะก้อย
ว้ายสิบ่ให้อีกบัดนี้
เขาก็บ่อิ่มบัดนี้
ไปเสียบอีกแล้ว
สิบ่ซูนบ่
โอ้ย
มีแต่ซักเอาพี่น้องเอ้ย4 เข็มเลย
กินก่อน
ในขานะ
มันแทงบ่ได้เด้หาเส้นเลือดบ่พอ เข็มแทงบ่เช้านี่งัดอยู่นี่ งัดหาเส้นเลือด
อ้าวมันสิป้อนเลย
ระวังโต๊ะระวังโต๊ะโอ้ยพออิ่มพอดีเลยนะหนู
แล้ว
ป้อนกับบ่เบิ่งยังกุ๊กเนี่ย
เอา
พี่น้อง ระวังตก
โต๊ะวะสวยขวม
ระวังตก เฮ้ยเอาน้ำให้กินก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิติดคอ
ยังเหลืออยู่บ่
อ่ะ
เอา อยากอะไร
กินก่อน พอให้มันมีแห้งท้อง
ไปเสียบขาอีกแหละเจ็บ นั่นคือไปขี่
เข็มที่สี่ได้เข็มนี่
สี่รอบเลยบ่
มื้อนี่สี่รอบเลยขี่
สี่มือสี่ตอนนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ยแม่นความพี่น้องเลยยัน ลำไส้ติดเชื้อแล้วเนาะ ขี่เป็นน้ำจวกจวกพี่น้อง
ไปไปเพิ่นผ่าได้นี่
มีมื้อนี้มีหมูกนะบ่ ไปฉีดยาก่อนแล้วจังกิน
อ้ำ
บ่กินแล้วมันหายแล้วบัดนี้
บ่กินกะ
เอาน้ำให้ลูกกินก่อนได้เฮ้ย ห้อง
พี่น้องหากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็กินข้าวแล้ว คลิปกินอยู่อันคลิปบ่าวแพงพี่น้องสาวแพงก็เลยถ่ายเอาตอนม่วนถ่าย คลิปกินอยู่อันช่องบ่าวแพง
ถังขยะอีใช่ปะ
คลิปมาเยี่ยมแม่นอยู่ช่องบ่าวกัปตัน ฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของพวกเฮาเนี่ยเด้อพี่น้องเอิ้นว่าทีมงานหรืออีหยังวะคณะ
หมู่คณะ
คณะผ้าป่า
เป็นกำลังใจให้คณะพวกเฮาเนี่ยเด้อพี่น้อง คณะหยังคณะห้ำย่านบ่หรือห้ำดำ
โอ้โห คณะซอกินเกี้ยง
<laughs>
<laughs> คณะซอกินเกี้ยงเหลือมาก
ขอบใจป้าเมาพี่น้องเพื่อแต่งกับข้าวมาให้อันน้องมีสมผักแกงหน่อไม้แล้วก็อีหยังก็คัน
ห้อยเดือ
หอยเดือ ส่วนบ่าวแพงก็ซื้อพวกไข่หลอกไข่ลูกเข้ามาบ่าวกัปตันแม่น้องลิงก็ซื้อเข้ามา ขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่มาเยี่ยมมายามและซื้อกับข้าวมาสู่กินอีกเนาะ อายุดีมีแห้ง
อามิตาพุทธ
มันยืนมันยืน
อาตมารับทราบนะโยม
ให้สู้ของโสดเด้อวะ <laughs> เอาอยู่บ่คำนี้
ของโซตลอดไป
ฮะ
รุ่นนี้
ของโสดสิเอาอยู่บ่
เอาอยู่ซัก
โสดอมตะอะนะ
เนี่ยได้ก็เอา
บ่เอาแล้วอ่ะคันเอาแม่น้องลิงลิงกับเงาแล้วพุ่นน่ะก้มโกโซอะไรเงา
เอาโลด
มาแล้วไปว่าโอ้เนี่ยบอกว่า อุตส่าห์ ปิดความลับได้นี่ อีหยังวะเออ
นี่เป็นหยังเรื่องไผเรื่องมันเปลี่ยนกันแล้วเนี่ย ที่คอยไปแหละห้ามเว้า
โอ้ย ก็ให้คอยไปแน่กับหมู่กับเพื่อน
ไปกับไปแล้วบริ
อืม
เนาะพี่น้องเนาะ
ติดกัน
ให้ไปแน่กับหมู่กับเพื่อนน่ะ
พี่น้อง มา
ไอ้ สาวเพลงไปว่าให้แม่นุ่งลิงให้บ่าวกัปตัน
บ่ได้ให้ยังบ่ได้ให้
นี่ นี่นี่ นี่ หัวเฮ็บวงการหัวโจกส่วนไปนี่
ยังบ่ได้ให้อิหยัง
เออส่วนไปคือบ่าวแพงเนาะกัปตันกับไปเป็นหมู่เพิ่น
มึงอย่าห่อนโตได้บ่มึงนะ
เออฮอนโตเกินไปห้ามนะว่าในว่าอิหยังจะค้ำ
กูบ่ได้ฮ้อนโต กัปตันบ่ได้ฮ้อนโตเนาะบ่าวแพงชวนไปอีหลี
สั่งมาดมันเด้ดำดำมาจากมาดขี้กุ้ง
เป็นขี้โกงน้ำมันพี่น้อง
เบิ่งว่าได้เหลือมือมามาโพดว่ามันดำ
ดำเหมือนเตาถ่านเลย
บ่ได้ดังเขียว
ถึงพี่จะดำแต่พี่ก็การกระทำเป็นสีชมพู
ทำด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้งไม่ตอแหลกัปตันนี่บ่ตอแหลพี่น้องผู้ใดตอแหลเพิ่นสั่ง
บ่มัก
นี่แต่ต่อยมักเกลือ
เพิ่นสั่งบ่มัก ไม่ไปใกล้เลย ผู้ใดตอแหล
พี่น้องเอ้ย
คือบุกินมันเบิดเอ้ยเสียดาย
หมายว่าให้เคยเถ่า
ไว้เอาไว้ให้เคยเฒ่าได้หำ
มันยังมุกหนึ่งเด้ นี่นานี่มุกหน่อไม้
อ๋อมึงยัดเข้าไปยังทางขยะนะ
บ่แม่น
เออ
ตัวนี้บ่ได้ทั้งขยะเด้
ให้เคยเฒ่าออกมากินแบบนี้
ลาดเด้
เออไม่ให้เคยเถ่าจำ
บ่
โอ้ย
ไว้พอดีเออ
สงสารเราเราสิมาเห็นมันเบิด
มันเบิดเราโอ้ยทำไมไม่จงให้กินเราใช่ไหม ไปล้างถ้วยมาไว้ให้
หากเราเห็นอยู่จักลาบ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 
พับไว้ครับพับแล้วมาหยัดเขา
โอ้ยหนาว
นี่ไว้
ถ้วยเอาไปละ
แกงหน่อไม้ เออไว้
ถ้วยน้อง
แซ่บแกงหน่อไม้
ต้นละถ้วยน้องบอส น้องบอสกับพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักสีจักมือจักสีนอนจักมือ ไข่อัน กับท้องมาพร้อมกันเลย จักสิเอาตัวใดตัวดาหมอก็ได้
เด็กหน่อยเนาะแต่ดีตน
ไตตน
เข็มก็ได้ใหญ่ใหญ่
สี่เข็มเลยเด้
สีดขาตุ้มเข้าไป
อุ้ย บ่เคยไข่จักเถื่อพี่น้อง
เห็นอยู่โทรศัพท์
ขั้นไข่กับไข่อันไปซักยามาซักยากันโรคมาแล้วก็ไข่กินยาแล้วก็เศร้า
หนาวนะเฮ้ย
ชุดนี้
หนาวแล้วเมื่อยแล้วมันสิหนาว
แห้งขนาด
ตอนบ่าวแพงมาหนาวสั่นจาก
เลี้ยงลูกมา น้องบุ้มน้องบ้า บ่เคยเป็นแบบนี้จักเถื่อน้องบอสมาเป็นแห้งอะไร
อากาศเปลี่ยนแน่
เปลี่ยนเขากับไข่ซื่อๆอันนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม
จัดหนัก สมอกัปตันเนาะปีละเถื่อ เกือบเดือนกันไข่เธอได้นะพี่น้องเอ้ย สุดยอด แต่ปีละเถื่อบ่เคย
คลิปนี้ก็ยาวสมมาพระควรพี่น้อง
บ่เคยว่าสิ2มื้อ3มื้อเช้า
สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง
สบาย
สบาย
สบายด
ดีสบายดี
ดีเบิดีสุผู้สุคนเด้อ
ไปติดตามมาในช่องเมียก็แม่น้องลิง
ส่องแม่น้องลิงนำ
ช่องแม่น้องลิงช่องบ่าวกัปตันช่องบ่าวแพง
บ่าวกัปตัน บ่าวแพง
เด้อค่ะเด้อ
2 in 1
อิน
3 คน
อินทำไมนะวัน